สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ 3Hi Style Ever ครับ
3 Hi Style Ever
รายการของเราวันนี้นะครับไม่ได้มาแค่แนะนำนะครับ เรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Legacy เท่านั้นนะครับ
ผลิตภัณฑ์อย่างเดียว
แต่วันนี้เราพา ทุกคนนะครับ
ทุกคนมาสัญจรนะคะที่
มา ที่ไหนเอ่ย
บ้านแกน้อยนะคะตอนนี้นะคะ
บ้านแกน้อยไม่ใช่บ้านกูมากนะ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่มากเลยนะครับ
แกมันน้อยนะคะกูมันไม่มาก
โอเคนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมนี้เลยเหมาะกับหน้าหนาวนั่นก็คือเรื่องของการบริจาคผ้าห่มครับ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราก็มีผู้สนับสนุนหลักใจดีมากๆจากที่ไหนคะ
ครับ จากที่ไหน
จากเลกาซี่
อ๋อแน่นอนเป็น Legacy นั่นเอง
พูดหน่อยไหมคะนั่งรถมาไกล
ใช่ครับเพราะระหว่างนี้ทางหลับมาตลอดเวลาเลยนะครับแต่ว่าเชื่อว่าเราระยะทางที่มาเนี่ยไม่ทำให้พวกเราเนี่ยเหนื่อยลงเลย
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วนะคะถึงแม้ว่าลำไส้เนี่ยจะมาพันจุกอยู่ที่คอหอยแล้ว
เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับคุณครับ
โอเคค่ะมาพบกับโครงการของเราดีกว่านะคะวันนี้นะคะขออัญเชิญป้ายโครงการเข้ามาเลยค่ะ
ก็ เต็มเลยดีกว่าครับว่าอ่านว่าโครงการอุ่นนี้พี่ให้น้อง
พี่ให้น้อง
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
จัดการครับผมเลย
ดังนั้น อุ่นเลยนะคะตอนนี้อุ่นไหมคะน้อง
คุณนะครับ
อุ่นมากเลยไม่ใช่นะคะ
แต่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แล้วนะฮะนี่คือแค่ป้ายโครงการในการเปิดตัวเราเปิดตัวอย่างโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ อลังการมากนะคะสุดๆนะคะ
อลังการมากเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ไงผ้าห่มเนื้อดีมากโอ้โห
เนื้อดีมา กนะคะ
นะครับ
นุ่ม
มา
มาพี่จะอุ่นให้น้องเอง
สีนี้โอ้โห ให้น้องผมให้น้อง
น้อง จะได้อบอุ่น
อบอุ่นมากหนาวไหมครับ
น้องจะไม่หนาวอีกต่อไปนะคะตอนนี้ เหยียบกินขาด้วยตอนนี้
โอเคนะครับก็ยังไงเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศเนี้ยวันนี้ให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ทานเอง ค่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศแต่ละที่แต่ละจุดดีไหมคะ
ดีครับ
ไปค่ะเดี๋ยวพวกเราสองคนจะพากันไปนะคะ
ไปกันเลย
เย้
เราไปดูกับข้าวในวันนี้กันดีกว่าครับ
เขาอ่านแล้วเหรอ
ยัง
โอเค
ครับก็มาลองมาดูนะครับว่าวันนี้ชาวบ้านเขานะเขาก็มีอาหารให้เราด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาเตรียมกับข้าวไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ เราไปดูดีกว่าว่ากับข้าววันนี้
ซึ่งน่ากินมากเลย
กับข้าวเป็นไงบ้างคะคุณอ้นกล้องสัมภาษณ์อยู่ค่ะถ่ายทอดสด
เหมือนภัตตาคารเลย
กับข้าวเป็นอะไรบ้างคะตอนนี้
ผัดผักอะไรไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือมันได้ feel
สุดยอดเลย ใช่ค่ะ ข้าวจากบนดอยเลยนะคะ มีสารอาหารครบครันมากๆเลยนะคะ เราต้องทานกับข้าวก่อนนะคะตอนนี้
วันนี้นะคะกับข้าวอร่อยไหมคะพี่มด
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะพี่บี
บอกว่าสองรอบ
แบ่งกันไม่พอ
สุดยอดมาก
ครับแต่ปีนี้เราได้เยอะ
ไม่มีเติมไม่มีเติมแต่ตอนนี้ไปเติมมาสองรอบ
อร่อยไหมคะ
อิ่มมากๆเลยนะคะ
สิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเห็นมากก็คือน่าจะเป็นของบริจาคครับ
ใช่แล้วค่ะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรานำอะไรที่มาบริจาคให้กับชาวบ้าน โอ้หลายผืนมากเลย
รู้สึกว่า 35 หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้เลยคือทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี่คือของที่เอามาบริจาคนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยดีกว่านะคะว่ามีใครยังไงบ้างนะคะในโครงการนี้ยังไงบ้างคะในส่วนของบริษัทนะคะ ตัวแทนคือพี่เอของเรานะคะปรบมือพี่เอของเรา
ก็วันนี้ก็ เลกาซี่ยินดีนะครับที่นำผ้าห่มมาบริจาคให้กับน้องๆที่อยู่ในถิ่นที่ ถือว่าค่อนข้างจะห่างไกลนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกครับเป็นปีแรกที่เลกาซี่ ร่วมกันนะครับมอบ สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับตอบแทนสังคมนะครับ เป็นโครงการอุ่นนี้พี่ให้น้องนะครับ เรารักเหลือเผื่อแผ่แบ่งปัน ก็อยากจะฝากน้องๆ ชาวเลกาซี่ทุกคนนะครับ ว่าในอนาคตนะครับ เราจะมีโครงการดีๆอย่างนี้อีกต่อๆไปก็ฝาก พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะมีครับ
FC คู่ของดิฉันไปไหนคะ
เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการบริจาคผ้าห่ม
ใช่แล้ว
มอบแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะกำลังตั้งแถวกันอยู่แล้วตอนนี้นะคะ
นะครับ ก็จะเห็นว่ามีแถวของนักธุรกิจนะครับ3แถวตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีก3แถวก็จะเป็นแถวที่ชาวบ้านที่นี่
ใช่แล้วค่ะ ก็มารอกันอย่างพร้อมเพรียงชาวบ้านมาเยอะมากๆเลย
เยอะมากๆรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยที่แบบมีโอกาสเขาบอกว่าเป็นผู้ให้เนี่ยมีความสุขมากเลย
ใช่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ มีความสุขที่เห็นชาวบ้านมาพร้อมเพรียงกันมากๆนะคะตอนนี้เนี่ยมีการตั้งแถวที่จะมอบผ้าห่มให้กันเรียบร้อยแล้ว
เขาได้ใช้จริง
ใช่ไปดูบรรยากาศกันเลยแล้วกันค่ะ
ไปเลย
It's a beautiful day.
Headed your way. Keep your head up, up, up. You'll be okay. A beautiful day
อยากจะ มอบ
waiting for you.
ผ้าห่มนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้
แล้วนะคะ เรามา
ตื่นเต้นจังเลย
ตอนนี้เรามาขวางทางเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้
ก็ลองดูภาพฝั่งนี้ดูนะครับเนี่ยครับคนจะมาตรงเต็มเต็มเลยฝั่งนี้เลย นะครับว้าย ผมเยอะมากๆเลยนะครับ
เรามาดูนะคะนี่คือภาพบรรยากาศนะคะอาจจะ กล้องอาจจะแพนมาทางนี้นะคะพี่น้องตอนนี้มารอต่อแถวกันเรียบร้อยแล้วนะคะเยอะแยะ
แต่รับรองว่าวันนี้นะครับ ใครที่มาจะต้องได้รับทุกคนอยู่แล้วนะครับ
Open your eyes, you'll see it's true. Good times, sunshine, gonna be here in no time now. Bad times, gray skies, push them all away, turn them upside down. You're gonna break new ground, turn everything around. You're gonna live your life. There's a beautiful day headed your way. Keep your head up, up, up. You'll be okay. Beautiful day waiting for you. Just open your eyes, you'll see it's true. A beautiful day.
ตัวของหวายนะคะก็คงจะบอกเกี่ยวกับทิศทางเนาะเป็นธุรกิจทันที ทิศทางหมายถึงทุกในแต่ละเดือนเนี่ยหวายจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำบุญทำทานด้วยกัน หวายเชื่อเกี่ยวกับว่าการที่เรายิ่งให้นะคะ เรายิ่งได้
Yes.
สำหรับ ในวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรปีใหม่ด้วยเนาะยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ขออวยพรให้พวกเรานะคะ ก็ปีนี้เป็นปีทองของพวกเรา อั่งเปาใครทำบุญในวันนี้ขอให้ได้อั่งเปาคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5นะคะ แล้วก็อย่าลืม อุทิศส่วนกุศลเผื่อทีมงานในองค์กรเราด้วยนะคะ เวลาไหวทำบุญเขียนนะ สวภาครัชดามาศและ ทุกคนใต้องค์กร ทำบุญ 20 บาท <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากสำหรับวันนี้ที่สละเวลามาด้วยกัน แล้วก็ขอให้พวกเรานะคะ เชื่อว่าในทุกๆครั้งเราจะสะสมคนไปทำบุญด้วยกันอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ในการเดินทางกลับก็ผมก็เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าก็อยากจะอวยพรในนามของพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้า พระผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพนั้นที่จะทรงอวยพระพร พี่น้องทีมเลกาซี่ที่จะเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย และพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรให้ทุกคนมีสันติสุขรวมทั้งให้พระเจ้าอวยพระพรให้ทุกคนการงานนั้นได้รับการอวยพระพรให้เจริญเติบโตแล้วก็ ทุกครอบครัวมีความสุขต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
เอเมน
ตอนนี้นะครับเป็นวาระสุดท้ายแล้ว
วาระสุดท้ายคุณ
วาระไม่ใช่วาระครับวาระที่เรากำลังจะเสร็จโครงการนี้แล้ว
ใช่ค่ะ เสร็จสิ้นการมอบผ้าห่มเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ ลากันนะคะ ด้วยภาพบรรยากาศนะคะ ของผู้คนที่ได้รับมอบนะคะ สิ่งดีๆจากพวกเรานะคะ
สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ติดตามชมด้วยกันนะครับกับเราสองคนตรงนี้ครับกับรายการ3Hi Style Ever
สัญจรค่ะ
เย้